ก็เป็นงานของกลุ่มอนุรักษ์เขานะครับเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกระเทือนกับระบบนิเวศไปต่อกันที่น้ำป่าไหลหลากกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะที่อุ้มผางจังหวัดตากนะคะพี่น้องที่นั่นได้รับความเดือดร้อนตอนนี้กองกำลังนเรศวรเข้าให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 กองกำลังนเรศวรค่ะจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยทหารจิตอาสาภัยพิบัติจากกองร้อยทหารราบที่ 421 1 ชุดปฏิบัติการนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภออุ้มผางกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงไปหมดไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เจอกับอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากที่บ้านเดลอคีอยู่ที่ตำบลหนองหลวงอำเภออุ้มผางหลังจากฝนตกหนักน้ำป่าก็ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า 25 หลังคาเรือนเสียหายค่ะ
กำลังจิตอาสาก็พากันลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเคลื่อนย้ายทรัพย์สินมีค่าสัตว์เลี้ยงและอพยพไปที่ปลอดภัยโดยเฉพาะที่สูงนะครับล่าสุดน้ำเริ่มลดระดับลงใกล้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจทหารราบที่ 4 ก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะครับหากมีน้ำหลากเข้ามาก็ดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อที่จะช่วยเหลือกันได้อย่างทันท่วงทีครับ